โอ้ หางหางหาง หาง หาง <laughs> เสี่ยแบงค์เล่นอะไรอ่ะ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมล็อกกี้ ของทีมงานเสี่ยแบงค์พี่ไม้นะฮะ โอ้คันนี้สวยมากเลย เครื่อง FXZ 360 คันหน้า 10 น็อตนะ โอ้แต่งเต็มนะคันนี้ เห็นกระบะโลโลอย่างนี้อย่าไว้ใจนะ โอ้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มาถ่ายทีมงานเสี่ยแบงค์พี่ไม้ กะจะมาถ่ายรถไถแล้วฮะ แต่ว่าได้ถ่ายรถตัดแทนเอาไม่เป็นไรฮะ โอ้ท่อเลด ถังโลมิโน่ ลูกผสมลูกผสม โอ้ล็อกกี้นางฟ้าเนี่ยคัสซีใหญ่มากครับชอบเลยผมอะ ดูดิ เครื่อง Isuzu FXZ 360 เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะ แล้วก็เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้ายเร็ว เกียร์อีตัน12 รอบครึ่ง ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยฮะ เข้ากันลงตัวพอดีเลยแกบอก นะโอ้รถเยอะมาก13กล่อง น่าจะ3พ่วงละมั้งเนาะ น่าจะมี3พ่วง แต่ว่าแปลงนี้ลูกลงไม่ได้ลงได้แต่แม่นะ เดี๋ยวรอแกกลับมาก่อนครับ นี่ฮะโอ้ถ่ายใกล้ๆอย่างรอเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ล็อกกี้คันนี้โอ้ ล็อกกี้แต่งอย่างนี้ก็หล่อเนาะผมเริ่มชอบล็อกกี้แล้วดิ เนาะ หล่อมากหน้าเลด ไฟหัว2ชั้นนะโอ้หล่อ กระจกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์เดิมๆนะ อ่ะ อ้อยจะหมดแล้ว โอ้หล่อมากล็อกกี้คันนี้ เนี่ยคันนี้ก็รถตัดก็เป็นเคส เสี่ยแบงค์ขับเองฮะ โอ้หล่อหล่อหล่อ กระบะต้องทำสีใหม่เนาะจะได้เข้ากันกับหัวเนาะ สวยเลย เนี่ยดูหัวเนี่ยท่อนหัวเนี่ยได้การแล้วเนี่ย เสียงท่ออย่างลั่นอ่ะ โอ้สุดยอดเลย เนี่ยคันนี้ก็เสี่ยแบงค์เป็นคนขับเอง อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายตอน ตรงด้านหน้าดีกว่าจะได้หล่อๆเนาะ แต่ว่าอ้อยจะหมดแล้วเนี่ย อ้าวเข้าไม่ได้แล้วฮะ เข้าไม่ได้แล้ว เสียแบงค์ทักทายยิ้มหวานเลย เป็นครั้งแรกนะที่ได้มาถ่ายเสี่ยแบงค์ทีมงานเสี่ยแบงค์เนาะ โอ้ คนใหญ่ใสแล้ว อ่ะ แกจะใส่แกจะตัดยังไงจะเอาไหม เหลือนิดเดียวไม่น่าจะเอานะ โอ้ หางหางหาง หาง หาง <laughs> เสี่ยแบงค์เล่นอะไรอ่ะ น่าจะเสี่ยแบงค์น่าจะลืม ดีนะต้นไม้ไม่ใหญ่ถ้าต้นใหญ่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ดูดเอาอยู่ เรียกว่าจะไม่เอา อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวไปตรงโน้นแทน หลบต้นไม้หน่อยฮะ ผ่าน เนี่ยเหลือประมาณ2 ร่อง ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายแปลงไปไหนเนาะ โอ้ยล็อกกี้เราใส่อ้อยไม่เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเปิดแปลงใหม่ก็ช้าอีกนะฮะ ยังไง เทอร์โบลูกใหญ่มากอ่ะโอ้360แรงม้า เทอร์โบลูกบักใหญ่ โอ้ที่นี่เขาเป่าอ้อยสะอาดมากฮะที่นี่ มองเป็นท่อนเป็นท่อนเลย ถ้าท่อนเล็กๆนี่ปลิวออกแล้วนี่ เขาน่าจะเป่าเน้นอ้อยสะอาดนะฮะ อ้าวยังไงถอยยาว ถอยยาวไปแล้ว เอาเหยียบเหยียบเหยียบ ไม่ใช่อะไรนะอยากฟังเสียง เสียงอย่างลั่นเลยอ่ะ นี่ถ้าวนท่ออีกหน่อยเนี่ยโอ้ลั่นกว่านี้อีกผมว่า น่าจะเหลือแถวสองแถวเหรอ น่าจะเหลือสองแถวฮะ อ๋อฝุ่น เหลือแถวเดียวเนี่ยเฮ้ย ยังเหลือเศษข้างในอีกเหรอ โอ้เป็นสามแถวฮะ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ เหลืออีก <coughs> แถวสุดท้ายหรือเปล่าเหลืออีกสองแถวนี่ อันนี้เป็นเศษ เอาฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมจะไปถ่ายข้างไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ